ท่องทะเลเที่ยวภูเขาไปกับเรา Travel Thailand สวัสดีค่ะ พบกับ Travel Thailand กันอีกครั้ง วันนี้เรามีอะไรจะมานำเสนอ โปรดติดตามรับชมได้เลยค่ะ
10 สถานที่ท่องเที่ยวในวันตรุษจีน อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันตรุษจีนกันแล้ว ทั้งคนจีนและคนไทยเชื้อสายจีนทั้งหลาย ก็คงกำลังมองหาสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับไหว้พระขอพร เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล ต้อนรับปีหมูทองในเทศกาลตรุษจีนกันอยู่ ฉะนั้นในวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดู 10 สถานที่ท่องเที่ยวสำหรับไหว้พระขอพรในวันตรุษจีนกันค่ะ 1. วัดมังกรกัมมลาวาสหรือวัดเล่งเน่ยยี่ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ย่านเยาวราช เป็นวัดจีนเก่าแก่ประจำย่านเยาวราช ที่จะมีนักท่องเที่ยวชาวไทยเชื้อสายจีนนิยมมากราบไหว้ขอพร เสริมดวงและแก้ปีชงในเทศกาลตรุษจีนของทุกๆปี เพื่อเป็นการเสริมสิริมงคล อีกทั้งภายในวัดยังเป็นที่ประดิษฐานพระสักยมุนีพุทธเจ้า พระอมิตาภพุทธเจ้า พระไภสัชยคุรุไวทูลพุทธเจ้า ส่วนวิหารด้านหน้าเป็นที่ประดิษฐานของท้าวจตุโลกบาลข้างละ2 องค์ นอกจากนี้ยังมีเทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะ เทพเจ้าแห่งโชคลาภ เงินทอง และความเป็นมงคล 2. วัดบรมราชากาญจนาภิเษกอนุสรณ์หรือวัดเล่งเน่ยยี่2 สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ย่านบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี เป็นวัดจีนที่อยู่ในความอุปถัมภ์ของคณะสงฆ์จีน นิกายแห่งประเทศไทย เป็นสถานที่กราบไหว้แก้ปีชง ที่จะมีนักท่องเที่ยวทั่วทุกสารทิศ ต่างพาครอบครัวมากราบไหว้ขอพร แก้ปีชงกันอย่างหนาแน่นในทุกปีโดยภายในจะตกแต่งด้วยสถาปัตยกรรมแบบจีนขนาดแท้ บนพื้นที่กว้างขวาง บวกกับบรรยากาศที่แสนดี และถือได้ว่าเป็นวัดจีนที่มีความโด่งดังและความสวยงามเป็นอันดับต้นๆของเมืองไทย 3. เยาวราช ถนนสายมังกรหรือไชน่าทาวน์ของบ้านเรา ถนนที่ไม่เคยหลับไหลในยามค่ำคืน ซึ่งรับรองได้เลยว่าคงไม่มีนักท่องเที่ยวคนไหนไม่รู้จักกับเยาวราช โดยจุดเริ่มต้นของถนนมังกร จะเริ่มจากส่วนหัวของมังกร ในบริเวณซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ แถวบริเวณวงเวียนโอเดียน ส่วนท้องมังกรจะอยู่บริเวณตลาดเก่าเยาวราช และจุดสิ้นสุดของถนนถือเป็นส่วนหางของมังกร โดยตลาดเยาวราชแห่งนี้ถือเป็นแหล่งเศรษฐกิจและเป็นชุมชนของคนไทยเชื้อสายจีน ที่ส่วนใหญ่แล้วจะประกอบอาชีพค้าขาย ไม่ว่าจะเป็น อาหาร ร้านยาสมุนไพร บำรุงร่างกาย ร้านขายทอง และยังเป็นแหล่งรวมสตรีทฟู้ดชั้นเลิศแห่งหนึ่งของประเทศไทยอีกด้วย 4. หมู่บ้านมังกรสวรรค์ ตั้งอยู่ภายในอุทยานมังกรสวรรค์ หรือศาลเจ้าพ่อหลักเมือง สถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของจังหวัดสุพรรณบุรี ถือได้ว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่รวมนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ให้เข้ามาชมความงามของสถาปัตยกรรมแบบจีนขนานแท้ ซึ่งหมู่บ้านนี้ได้จำลองมาจากเมืองลี่เจียง ในสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งถือเป็นเมืองเก่าแก่และมีความสวยงาม จนได้รับการแต่งตั้งให้เป็นมรดกโลก ซึ่งในแต่ละหลังจะเปิดเป็นร้านขายของที่ระลึก ร้านอาหาร และโรงเตี๊ยม อีกทั้งนักท่องเที่ยวยังสามารถขึ้นไปชมวิวรอบของอุทยานมังกรสวรรค์ ที่ด้านบนหอคอยมังกรสวรรค์ ได้ชมวิวแบบ 360 องศากันเลยทีเดียว 5. วิหารเทพสถิตพระกิติเฉลิม วิหารเทพสถิตพระกิติเฉลิม หรือศาลเจ้า หนาจา ซาไทจื้อ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ขึ้นชื่อของอำเภออ่างศิลา จังหวัดชลบุรี ที่จะมีบรรดาลูกศิษย์และผู้ให้ความเคารพนับถือ นิยมเดินทางมาสักการะบูชา ขอพรองค์เทพเจ้า หนาจา ซาไทจื้อ เพื่อให้มีความเป็นอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข และขอให้ชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองในธุรกิจการค้าอย่างมากมาย 6. ศาลเจ้าพ่อกวนอู ศาลเจ้าเก่าแก่อายุมากกว่า 268 ปี ถือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ และเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ของชาวชุมชนสมเด็จย่า ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ย่านคลองสาน ฝั่งธนบุรี ว่ากันว่าหากใครอยากก้าวหน้าในหน้าที่การงาน หรืออยากให้ลูกหลานมีอนาคตการงานที่ดี ต้องพาไปไหว้ขอพรกับศาลเจ้าพ่อกวนอูแห่งนี้ 7. ศาลเจ้าพ่อเสือ ศาลเจ้าพ่อเสือถือเป็นศาลเจ้าเก่าแก่ที่คนไทยให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างมาก ตั้งอยู่ที่ถนนตะนาวใกล้เสาชิงช้า เป็นศาลเจ้าจีน สายลัทธิเต๋าที่เก่าแก่และมีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก เป็นศาลเจ้าที่ประดิษฐานเฮียงเทียนเซี่ยงตี้ รูปเจ้าพ่อเสือ เจ้าพ่อกวนอู และเจ้าแม่ทับทิม โดยเชื่อว่าในช่วงตรุษจีนนี้ หากใครได้ไปกราบไหว้ขอพรศาลเจ้าพ่อเสือ ก็จะทำให้ชีวิตมีแต่ความเป็นสิริมงคลตลอดทั้งปี 8. ลง 1919 ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวแลนด์มาร์คของกรุงเทพที่จะมีนักท่องเที่ยวนิยมมาที่นี่กันอย่างมากมาย ด้วยวิวติดริมแม่น้ำเจ้าพระยา บวกกับร้านค้าชั้นนำอีกมากมาย กับการตกแต่งในสไตล์เฮอริเทจที่จะได้รับกลิ่นอายความเป็นจีน พร้อมได้สักการะเจ้าแม่ทับทิม และศาลเจ้าหม่าโจ้ บริเวณคลองสานที่มีอายุมากกว่า 167 ปี ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวจีนในแผ่นดินไทยอีกด้วย 9. วิหารเซียน อเนกกุศลศาลาหรือวิหารเซียนในจังหวัดชลบุรี เป็นแหล่งรวมของงานศิลปะของไทยและจีน โดยจะมีงานก่อสร้างในรูปแบบสถาปัตยกรรม ศิลปกรรมชั้นสูงของจีน ที่มีอาคารรูปทรงเป็นแบบวิหารจีนสูง3ชั้น มีกลุ่มศาลาเก๋งบริวารโดยรอบ และหลังคาได้ถูกตกแต่งด้วยประติมากรรมอันวิจิตร ภายในได้รวบรวมเอาศิลปกรรมชั้นสูง ทั้งโบราณวัตถุ งานศิลปกรรมร่วมสมัยของจีน ภาพเขียนและสถาปัตยกรรมจีนที่งดงามมาไว้ที่วิหารเซียนแห่งนี้ 10. ศูนย์วัฒนธรรมไทยจีนจังหวัดอุดรธานี สำหรับศูนย์วัฒนธรรมไทยจีนในจังหวัดอุดร เปรียบเสมือนกับเราได้ยกเมืองจีนแบบจำลองมาไว้ที่จังหวัดอุดรธานี ซึ่งทั้งตัวอาคารและสวนต่างๆ ถูกออกแบบตามสถาปัตยกรรมของชาวจีนโดยแท้ ซึ่งมีความสวยงามเป็นอย่างมาก อีกทั้งที่นี่ยังเป็นแหล่งอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม ให้คนไทยรุ่นหลังได้ศึกษาเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยจีนอีกด้วย และทั้งหมดนี้ก็คือ 10 สถานที่ท่องเที่ยวในวันตรุษจีนที่เรานำมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ แอดมินหวังว่าบทความนี้จะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆไม่มากก็น้อย แล้วเพื่อนๆล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรต่อบทความนี้ ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับแอดมินได้นะคะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปทางเราจะนำเรื่องอะไรมานำเสนอ โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะคะ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ หากถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปใหม่ๆกันค่ะ